นี่ครับ คุยคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อื้อหือ อืม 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 มาครับพี่น้องมื้อนี้มากินแกงเห็ดเผาะ ใส่น้ำย่านางกับเห็ดระโงกครับพี่น้องเนาะมื้อนี้แซ่บๆครับผม นี่ครับอื้อหือ เดือดๆเลยพี่น้อง สีขุ่นๆบ่มีหยังเนาะ สีน้ำย่านางครับพี่น้องอะเราก็สิใส่ผักไปเลยครับพี่น้องบัดนี้ นี่ครับผมโอ้ย นี่ครับอย่างหอมเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง ใส่ผักกะแยงครับผมหอมๆเลยครับพี่น้องอุ้ยเบิ่งโลดหม้อเดือดฟดๆครับผม นี่ครับ หอมผักกะแยงครับพี่น้อง ครับเห็ดเผาะครับผม แม่เพิ่นกลับบ้านแม่เอามาฝากเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ เห็ดระโงกกับเห็ดเผาะเนาะพี่น้องมื้อนี้มา ใส่ผักอีตู่ลงไปเลยครับพี่น้องขาดบ่ได้เลยครับผม คือผักอีตู่นะครับผมผักคุณตู่ครับผม ใส่ลงไปเลยครับเพื่อความหอมเนาะพี่น้อง บ่ใส่หยังหลายครับพี่น้องสำหรับแกงเห็ดเรามื้อนี้ นี่ครับ ใส่ผักคุณตู่ลงไปเลยครับผม เราก็สิคนเลยครับพี่น้องบัดนี้ อืม อย่างหอมเลยพี่น้อง นี่ครับ หอมๆเลยครับ เบิ่งนะพี่น้อง สีสันเป็นจั่งใดครับที่มันดำนี่บ่แม่นหยังครับน้ำย่านางเนาะพี่น้องคันเราใส่น้ำย่านางมันสิได้ความเข้มข้นเนาะพี่น้องเบิ่ง เห็ดเผาะครับผมอันนี้เห็ดเผาะสดๆเลยนะพี่น้อง นี่ครับ สีน้ำมันสิขุ่นๆจักหน่อยเนาะเพราะว่าเราใส่น้ำย่านางเนาะพี่น้องเบิ่ง อู้อย่างหอมครับนี่ครับเห็ดเผาะ เห็ดเผาะป่าบ้านเราครับผม นี่ครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับบิ๊กใหญ่ Channel อีกเช่นเคยครับผมมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน แกงเห็ดเผาะครับพี่น้องแกงเห็ดเผาะใส่เห็ดรวมครับผมเห็ดระโงกเนาะพี่น้องเห็ดระโงกเห็ดขมเนาะ กับลูกลูกโดดเนาะพี่น้องมื้อนี้มาแซ่บๆนำกันครับผมกับแจ่วบองครับผม กับข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่าพี่น้องนี่ครับ ข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียวร้อนๆเลยพี่น้อง มามาแซ่บๆนำกันครับผมกับบิ๊กใหญ่ Channel เนาะพี่น้องเนาะบ่หลายใหญ่ห่างครับผม มามามาพี่น้อง ขอลองเห็ดระโงกก่อนนะพี่น้องแซ่บๆ อืม ใส่ย่านางเนาะพี่น้องมื้อนี้แกงเห็ดเรา แกงเห็ดใส่ย่านางครับผม อืม อืม เบิ่งเห็ดเผาะพี่น้องตัวใหญ่ๆเลย อืม ข้าวเหนียวก็ติดมือพี่น้องครับคุยจะบอกเลยพี่น้องอืมแซ่บครับลูกโดดอืมจำน้ำเลยพี่น้องนี่ครับโอ้ของเลยนี่ครับ <coughs> เห็ดละโงกครับพี่น้องนี่เป็นสีคำๆหน่อยเขาใส่ยานางเนาะแกงใส่ยานางเนาะพี่น้องมาแจ่วบองคุยเลยพี่น้องจำได้กันเลยครับอือหืออืมอืมใบมะกรูดอ๋ออืมหอมผักอีตูกับผักขาเอ้ผักนั่นก็ก็เอิ้นพี่น้องผักกะแยงเนาะ <coughs> แกงแบบบ้านเฮาครับใส่ผักกะแยงพี่น้องอืมเบิ่งนี่ครับคุยคำใหญ่ๆเลยพี่น้องอือหืออืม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 สุดยอดพี่น้องอาหารเติมตามฤดูพี่น้องแกงเห็ดเผาะกับเห็ดละโงกไม่ใช่ออกหน้าฝนที่เขาหน้าฝนนะจะได้กินช่วงเดือนหก <coughs> เดือนห้าเดือนหกพี่น้องอาหารป่าตามฤดูครับผมอืมอืมแซ่บพี่น้องเป็นอย่างที่เขากันครับแจ่วบองมาแล้วอืมอืมจำน้ำจักหน่อยเนาะพี่น้องอื้อหือ ว้าว เห็ดละโงกพี่น้อง อืม แซ่บ อืม นี่คือลูกโดดพี่น้อง วางไปก่อน เห็ดเผาะได้มาจากบ้านนะพี่น้อง แม่เพิ่นกลับบ้านเพิ่นไปเอามาฝากเนาะ เลยมาแกงให้พี่น้องได้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ ครับ ได้เห็ดเผาะมาฝาก เลยได้มาแกง ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันครับ ครับ เห็ดบ้านเฮา สุดยอด อืมอืม เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง <coughs> เจอลูกโดดไปสองเม็ด เหงื่อไหลสดๆเลยผม เต็มคอเลย ฮะ ใส่เจียวบองต่อเนาะ นี่ครับ ตามน้ำนี่พี่น้อง อืม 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 เห็ดละโงกพี่น้อง เบิ่ง เห็ดละโงกนะครับ จะมีเห็ดเผิงแล้วนะพี่น้อง นะครับ นี่เห็ดเผิงเนาะ เห็ดเผิงหวาน หรือเห็ด เห็ดเผิงขมกับหมูพี่น้อง เบิ่ง อืม เห็ดเผิง เขาเอิ้นว่าเห็ดเผิงหยังพี่น้อง บ่ค่อยขม บ่ขมเลย มัน ออกหวานๆ นุ่มๆจักหน่อยนะพี่น้อง กึดๆเลยครับ อืม มาแซ่บๆกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ อืม อืม แซ่บ ปีหนึ่งสิได้กินเที่ยหนึ่งเนาะพี่น้อง แกงเห็ดเผาะ ภาษาเหนือเขาสิเอิ้นเห็ดถอบนะพี่น้อง ภาษาอีสานสิเอิ้นเห็ดเผาะเนาะ <coughs> เอิ้นต่างกัน <laughs> มาครับมา กินแกงเห็ดเผาะ เห็ดถอบเจ้า แซ่บๆ อืม ฤดูนี้ก็สิมีอึ่งกับเห็ดเผาะให้พี่น้องที่มาที่มาแลงเนาะ อืม อาหารอีสาน อืม ผักขะแยง อืม กึดกึด ว้าว สุดยอดพี่น้อง แซ่บ อืม ตามพี่น้องไปเห็น <coughs> ขออนุญาตใส่พริก <coughs> เกลือมาเลยเนาะ ไหลเนาะ นี่ครับ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง แซ่บสุดยอดครับผม อืม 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 มันเลยอยู่นี่ครับ <coughs> ไหลมาแล้วพี่น้อง มา นะครับ อืม กึดกึด แซ่บสุดยอดพี่น้องมื้อนี้ กับเมนูแกงเห็ดเผาะนะครับผมใส่เห็ดระโงกครับ เสียงรถผ่านเนาะพี่น้อง ดังแห้งจักหน่อยเนาะมีแต่เด็กแว้นเนาะแถวนี้ <coughs> เอาบ่หลายอย่าห่างพี่น้องจังใดก็ขอกราบลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผมจังใดก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องบิ๊กใหญ่ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเรานะครับผมให้คลิปเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับผมจังใดขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
Wow.